สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับในการออกแบบเว็บไซต์นะครับผมที่ทุกคนมักจะมีคำถามถามผมนะครับว่าทำไมต้องเป็น Bootstrap นะครับสาเหตุที่เป็น Bootstrap เนี่ยนะครับหนึ่งเลยก็คือ Bootstrap เนี่ยมันเป็น ซี เอส เอส Framework ที่นิยมใช้กันทั่วโลกนะครับแล้วก็ในการออกแบบเว็บไซต์นะครับผมเราควรที่จะออกแบบอ้างอิงตาม framework ที่เราเลือกใช้นะครับผมแต่ว่าตัว Bootstrap เนี่ยมันไม่ใช่ ซี เอส เอส Framework แค่ตัวเดียวในโลกใบนี้นะครับมันยังมี ซี เอส เอส Framework อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแต่ว่าพื้นฐานที่สำคัญของการออกแบบเว็บไซต์ที่เป็นลักษณะของ Responsive Website นะครับผมก็คือตัว Grid System นั่นเองนะครับถ้าเราเข้าใจการออกแบบเว็บไซต์ในเรื่องของ Grid นะครับไม่ว่าเราจะไปใช้ framework ตัวใดๆก็ตามนะครับผมหลักการของ Grid เนี่ยมันเหมือนกันนะครับเราก็ปรับเปลี่ยนแค่ตัวขนาดของ gutter นะครับขนาดของตัว column width ต่างๆแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็จะเหมือนกันนะครับดังนั้นก่อนที่เราจะทำการออกแบบนะครับผมเราอาจจะต้องถามโปรแกรมเมอร์นะครับผมหรือว่าทีมงานหรือว่าลูกค้าของเราเนี่ยนะครับว่าคุณใช้ framework ตัวไหนนะครับซึ่งพื้นฐานของการดีไซน์มันเหมือนกันนะครับผมก็คือ Grid นะครับผมเพราะว่า Grid เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการออกแบบ Responsive Website นั่นเองนะครับโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัว ซี เอส เอส Framework นะครับผมมันมีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ผมก็มาจากเว็บ Geek Fair นะครับผมโอเคตัวแรกนะครับผมที่เขายกตัวอย่างขึ้นมาก็คือ Bootstrap นะครับเพราะว่า Bootstrap เนี่ยมันใช้กันทั่วโลกนะครับนิยมมากๆนะครับตัว WordPress เองก็เป็น Bootstrap นะครับผมต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น Foundation นะครับผม Foundation ตัวนี้ก็เมื่อก่อนก็นิยมนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนนิยมใช้กันหรือเปล่านะครับผมโอเคแล้วก็ยังจะมีตัวที่เป็นตัว Bulma นะครับผมตัวนี้ผมไม่เคยใช้นะครับแล้วก็ถัดมานะครับก็คือ ui Kit ซึ่ง ui Kit เนี่ยนะครับในสมัยตอนที่ผมทำงานประจำเนี่ยนะครับผมเป็นคนนำตัว ui Kit ตัวนี้เนี่ยมาใช้ในระบบ template นะครับเพราะว่าตัวข้อดีของ ui Kit เนี่ยมันจบในตัวเดียวนะครับผมหมายความว่าในอย่างผมยกตัวอย่างนะครับผมตัว component ในส่วนที่เป็นตัว hamburger menu นะครับผมพอเราคลิกปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำการสร้างตัวที่เป็นเมนูสไลด์เนี่ยโดยที่เราไม่ต้องไปหาตัวที่เป็นเมนูสไลด์มาเพิ่มเติมนะครับผมแต่ว่าตัว Bootstrap เนี่ยมันไม่ได้มีตัวนี้รองรับนะครับผมเราต้องไปหาปลั๊กอินมาเพิ่มเติมนะครับซึ่งตัว component ของตัว ui Kit เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมก็เป็นตัว ซี เอส เอส อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับต่อมานะครับก็คือ Symmetric นะครับผมตัวนี้ผมก็เคยใช้ผ่านๆนะครับถัดมา Susy นะครับตัวนี้ผมไม่เคยใช้นะครับแล้วก็มี Materialize นะครับผมอันนี้ผมไม่ใช้แล้วก็ไม่เคยรู้จักนะครับรู้สึกว่ามันเป็นอ๋อ Material ใช่ไหมฮะ โอเค อันนี้ผมไม่เคยใช้นะครับ แล้วก็ Pure นะครับ ถัดมานะครับก็เป็น Skeleton นะครับ ซึ่ง Skeleton เนี่ยนะครับผมเป็น ซี เอส เอส Framework ที่เบาบางมากนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเขียนว่ามีโค้ด สี่ร้อย บรรทัดใช่ไหมครับผม สมัยก่อนที่ผมใช้แรกๆเนี่ยมันมีเพียงไม่กี่บรรทัดนะครับ เป็น ซี เอส เอส Framework ตัวแรกเลยนะครับผมที่ผมได้ทำการใช้งานมันนะครับผม แล้วก็ยังมีอีกหลายๆตัวนะครับ ตัวนี้นะครับผม Tailwind นะครับผม ตัวนี้ก็ผมเคยเข้าไป train พนักงานบริษัทหนึ่งนะครับผมเขาก็ใช้ตัว Tailwind นะครับ ผมว่ามันก็เป็นตัว framework ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มี Tag It นะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัว Spectre นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ Primer นะครับผม เราจะเห็นว่าตัว ซี เอส เอส Framework เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหนนะครับผม แต่ที่นิยมกันก็คือตัว Bootstrap นะครับผม แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนที่ต้องการจะใช้ตัว Framework ที่ไม่ต้องใช้ปลั๊กอินเยอะแยะมากมายนะครับผมก็คือผมแนะนำเลยนะครับผมก็คือตัว ui Kit นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น ซี เอส เอส Framework ที่น่าสนใจนะครับ โอเค ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในตัว Bootstrap นะครับ เราเข้ามาที่เว็บ getbootstrap dot com นะครับ ในส่วนของตัว Document นะครับ เราก็เลือกในส่วนของตัว Layout นะครับ แล้วก็หัวใจสำคัญของมันนะครับผมก็จะมีตัว Container นะครับ เราต้องดูว่าตัว Container ตัวนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับตัว Media Query นะครับ เราจะได้รู้ว่าในแต่ละขนาดหน้าจอของแต่ละ framework เนี่ยนะครับ มันมีขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัว grid นะครับ ตัว grid column ของมันเนี่ยนะครับผม โดย standard แล้วเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สิบสอง ช่องเหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว gutter ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สำคัญมากๆนะครับผม เพราะเราจะได้เซตตัวขนาดของตัว space ระหว่างคอลัมน์ได้ถูกต้องนั่นเองนะครับทำให้เวลาที่เราดีไซน์ออกมานะครับผม มันจะเหมือนกับ เอ่อ หมายถึงว่าการเขียนโค้ดนะครับผม มันจะออกมาเหมือนกับดีไซน์เป๊ะๆเลยนะครับผม ถ้าเราตั้งพวกตัว gutter ถูกต้อง แล้วก็ตัวที่เป็นคอลัมน์ถูกต้องนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของตัวที่เป็น ซี เอส เอส Framework นะครับ ดังนั้นนะครับ ไม่ว่าในอนาคตเนี่ยคนที่เป็นดีไซเนอร์เนี่ยนะครับ เขาจะไปทำการออกแบบตัวเว็บไซต์ไหนๆนะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักการของการออกแบบแบบ Grid System แล้วนะครับ เราก็สามารถจะออกแบบเว็บไซต์ได้ทุกตัว ซี เอส เอส Framework นะครับผม ทีนี้มีคำถามต่อมานะครับผมก็คือว่าในการเซตตัวขนาดหน้าจอพื้นที่ดีไซน์ของมือถือนะครับผมเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็เป็น stat นะครับผมหรือว่าสถิติที่คนส่วนใหญ่นะครับ จะใช้ในการเข้าถึงเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีขนาดตั้งแต่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว Full เอช ดี นะครับ อยู่ที่ แปดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี หนึ่งสามหกหก นะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนที่เป็นขนาดหน้าจอมือถือนะครับผมก็จะมี สามร้อยหกสิบคูณหกร้อยสี่สิบ นะครับ ตัวนี้ สี่ร้อยสิบสี่คูณแปดเก้าหก อาจจะเป็นในพวกตัวมือถือที่มีขนาดหน้าจอใหญ่นะครับ ดังนั้นนะครับผมในการเลือกใช้ขนาดที่เราจะดีไซน์นะผมผมแนะนำว่าเป็น สามร้อยหกสิบ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการเซตตัวหน้าจอกันนะครับผม โอเค ผมเปิดตัว Adobe XD นะครับผม เราคลิกที่ตัว Artboard ที่แถบขึ้นไปทางด้านซ้ายของเรานะครับ จากนั้นนะครับใน Property ขวามือนะครับ เราก็เลือกตัวขนาดหน้าจอของที่เป็นมือถือขนาด สามร้อยหกสิบ นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผม สามร้อยหกสิบ เนี่ยก็คือความกว้างของหน้าจอนะครับ แต่ว่าความยาวเนี่ยเราสามารถจะเซตได้นะครับผมตามคอนเทนต์ของเราเลยนะครับผม แล้วก็จากนั้นนะครับ เมื่อเราเปิดตัวที่เป็นขนาดมือถือของเรามาแล้วนะครับ เราก็ต้องใช้ตัว Grid Layout นะครับ เราคลิกที่ Layout นะครับ เราเซตในส่วนของตัว Margin นะครับผม Left Right ทางด้านล่างสุดตัวนี้นะครับผมเป็น สิบหก นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตัว gutter ตัวนี้เนี่ยเราก็อ้างอิงตามตัว framework ที่เราใช้นะครับผม ถ้าเราใช้ Bootstrap ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของคอลัมน์ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันก็แล้วแต่ว่าตัวงานของเราเนี่ยมันจะมีงานดีไซน์กี่คอลัมน์นะครับผม ส่วนมากนะครับผมผมก็จะดีไซน์ไว้ประมาณ สอง นะครับ สาม นะครับผม แล้วแต่คอนเทนต์นะครับผม หรือว่าอาจจะเป็น สี่ นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือตัวอย่างวิธีการเซตตัว grid กับหน้าจอขนาดมือถือนะครับผมก็ใช้วิธีการเซตแบบนี้นะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ ถ้าเราดูตัวอย่างนะครับผม เราจะเห็นว่าหน้าจอที่ user ใช้เนี่ยก็จะมี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ หนึ่งสามหกหก นะครับ ทีนี้เรามาดูตัว grid นะครับผม ในส่วนของตัวที่เป็นคอนเทนเนอร์นะครับผม คอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับ โดยส่วนมากนะครับ ผมจะใช้ที่ขนาด x large นะผมก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ พิกเซลนั่นเองนะครับ ดังนั้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ พิกเซลนะครับ ผมจึงใช้หน้าจอที่เป็นตัวเว็บ หนึ่งสามหกหก ตัวนี้นะครับ เพราะว่าหน้าจอที่ผมใช้ในการดีไซน์เนี่ยมันก็จะเป็น Full เอช ดี นะครับผมที่มีขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อย เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึงนะครับผม ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับผม แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเราไปเซตตัว Artboard นะครับผมในขนาดที่เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับผม ตัวนี้นะครับ มันจะมีขนาดที่เต็มหน้าจอนะครับผม เวลาที่เราดีไซน์เนี่ย เราจะไม่เห็นพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมจึงเลือกใช้หน้าจอที่ดีไซน์ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วเราก็เซตในส่วนของตัวที่เป็นตัวคอนเทนเนอร์ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ถ้า โดยส่วนใหญ่นะครับผมผมก็จะใช้แค่ประมาณนี้นะครับผมผมจะไม่ได้ใช้ถึงขนาด พันสามร้อยยี่สิบ นะครับผม โอเค อันนี้ก็คือตัวอย่างของ คลิปนี้นะครับผมว่าทำไมเราถึงต้องใช้ Bootstrap นะครับผมก็หวังว่าทุกคนคงจะมองเห็นภาพแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ เอ้ยไม่ใช่ กด Subscribe ช่อง Uncle Ake นะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe นะผมเออกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้นะครับผมถ้าใครสนใจเรื่องของการออกแบบ Responsive Website อย่างถูกต้องนะครับ ผมก็จะมีคอร์สเรียนออนไลน์ ดีๆให้นะครับผมก็ดูที่ description ด้านล่างนะครับผมเรียนคอร์สนี้นะครับผมออกแบบ Responsive Website ได้อย่างถูกต้องแน่นอนเลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมรักษาสุขภาพครับผมสวัสดีครับ